สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ทะเบียนไม่ได้ให้นะฮะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เปิดราคาเลยนะฮะ ราคาเล้าใจแน่นอน ปี สองพันสิบสี่ สี่เก้าเก้า ราคานี้ ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ปี สองพันสิบสี่ หน้าหลังซ้ายขวาเดิม รถเดิม ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีแตะ ไม่มี น้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้นะครับ มีเก็บสีบ้างบางชิ้นนะครับ มีเก็บสีบ้างบางชิ้น ออปชั่นนี่แบบไม่รู้จะสาธยายครบหรือเปล่านะวันนี้ นะครับ ไม่รู้จะอธิบายครบหรือเปล่า ออปชั่นนะฮะ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ตัวนี้ป้ายแดงเกือบหก แถวแถวหกล้านบวกลบ ป้ายแดงแถวแถวหกล้านบวกลบ เราขายสี่ สี่ เอ่อ ไม่ใช่ เราขาย สี่เก้าเก้า นะฮะ สี่เก้าเก้า ต่อรองได้นิดหน่อยแค่นั้นนะฮะ ตอนอันนี้เราขายแบบตั้งราคาแบบ คืนกำไรให้กับ เอฟ ซี นะครับ คืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ประตูดูดสี่บานนะฮะ ประตูดูดสี่บานนะ อ้าว นะฮะ ประตูดูดสี่บานนะครับ ออปชั่นคือประตูดูดสี่บาน ประตูดูดสี่บาน โช้คหลังไฟฟ้านะฮะ โช้คหลังไฟฟ้า <coughs> โช้ค โช้คหลังลม โช้คหลังเป็นถุงลมนะครับ โช้คหน้าเป็นคอยสปริง ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส แอร์แบ็ก สิบใบ ไมล์สองแสนนะฮะ ปกติครับ รถผู้บริหารต้องเดินทางอยู่แล้ว ออกมาตั้งหกล้านนะครับ ออกมาตั้งหกล้านนะครับ เกียร์ นะครับ แอร์ดิจิตอล กล้องหลังมีหมดนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ หลังคาซันรูฟ ม่านไฟฟ้านะครับ ม่านเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ม่านเปิดปิดไฟฟ้าไปเร็วๆกัน เดี๋ยวจะสาธยายไม่หมดนะครับ มี โต๊ะทำงานนะครับ เบาะไฟฟ้า นะครับ เบาะไฟฟ้า แอร์ดิจิตอลหลังแยก แอร์เสานะครับ จอมีให้สองจอนะฮะ จอซ้ายกับจอขวาด้านหลังคนขับ นะครับ แล้วก็ เบาะครับ เบาะไฟฟ้าครับ ครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าครับ เบาะไฟฟ้าคู่ เบาะไฟฟ้าหลัง นะครับ เบาะไฟฟ้าหลัง อันนี้ก็พับเก็บได้เรียบร้อยนะครับ ไปดูแอร์ข้างกัน ไม่ใช่ ไปดูม่านข้างกัน ม่านข้างไฟฟ้าเป็นอย่างนี้ฮะ เปิดปิดไฟฟ้าอย่างนี้เลย ออปชั่นหกล้านนะครับ ออปชั่นหกล้านเราขายสี่ เก้าเก้านะครับ เอาไว้คืน กำไรให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็มีจอ นะครับ แล้วก็ มี แอร์เสา มีแอร์กลาง แผ่นซีดีใส่ได้นะฮะ เครื่องเล่นได้เลย เครื่องเล่นได้เลย นะครับ เอ่อเครื่องเล่นได้เลยโช้คถุงลมฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้า ใครอยากแบบว่าอยากได้เท้าไฟฟ้าก็ไปทำเพิ่มเอานะฮะ กว้างๆนะภายในกว้างๆนะฮะหน้าหลังซ้ายขวาเดิมนะครับรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับรับประกันโครงสร้างนะฮะทะเบียนไม่ได้ให้นะครับสี่เก้าเก้าราคา ราคาผมไม่อยากจะเทียบกับอะไรนะฮะ จอเจอมีหมดป้ายแดงกับหกล้านนะครับเบาะหนังแท้ ทั้งคันลายไม้ ทั้งคัน <coughs> นะครับลายไม้ทั้งคันเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไฟฟ้าหลัง ลายไม้ดูลายไม้ โคตรเนียบคลาสสิกปุ่มสตาร์ท มีอะไรอีกไหม ฝาท้ายไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรแล้วรอบคันรอบหนึ่ง วนรอบคันรอบหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาททะเบียนไม่ได้ให้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วฮะ จัดไฟแนนซ์ได้หกเจ็ดแสนอยู่แล้ว ครับผมจัดไฟแนนซ์ได้หกเจ็ดแสนอยู่แล้วใหญ่เบ้อเร่อเทอนะครับเจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ปีสองพันสิบสี่นะครับย้ำ ปีสองพันสิบสี่ครับผมสนใจก็ทักทายได้นะครับขอบคุณครับ